สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยอยู่กับผมอีกแล้วนะนายพุทธบุญหนูยังนะครับ วันนี้ผมมี กล่องนี่จาก Michelin นะเขาจะให้เป็นของแถมกับคนที่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเปลี่ยนยางชุดไหนนะครับ แต่ที่ผมเปลี่ยนไปเป็น Michelin Pilot Sport 4 นะฮะขนาด 235 หน้ากว้าง แล้วก็ซีรีส์ 45 R18 ก็ เขาให้อันนี้มาชุดหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรเหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณทาง Michelin มากๆนะครับ ดูกล่องสวยงาม เดี๋ยวผมเลื่อนกล่องนี้ จะได้ไม่มีเงา นี่สวยเลย นะเขาบอกว่าเป็น power bank กับพวงกุญแจ ลองเปิดกัน นี่ดูด้านในครับ น่ารักเชียว นะอันนี้ก็เป็น คู่มือการใช้งานและดูแลแบตเตอรี่สำรอง ซึ่งเขาหมายถึงตัวเนี้ย นะเขาก็จะมีซองมาให้ แบบนี้ ผมแกะดูนะ เป็นซองกระดาษ <laughs> พูดผิดเป็นถุงผ้านะครับ ก็ด้วยปึ๊บผูกได้ น่ารักดี สวยดีครับ ขอใส่คืนก่อนผมคงเอามาแกะให้ดูกันเล่นๆนะไม่ได้กะจะเอามาใช้อะไร นะเพราะส่วนตัวไม่ค่อยได้หยิบ อุปกรณ์แบบนี้มาใช้หรอกครับ แล้วก็มาตัวนี้เป็นตัว น่าจะเป็น power bank ของเรานะ นี่เลยนะครับ สายชาร์จออก ก็เป็น USB ปกตินะแล้วสายรับเข้าก็เป็น micro USB แล้วก็มีสายมาให้สายใหญ่โตเลยครับสั้นๆ สายแบบนี้สั้นๆนะเวลาได้มาเพื่อนๆอย่าทิ้งไปใช้สายใหญ่นะคือมันเป็นสายที่เหมาะกับการ เสียบ แบบตัวต่อปลั๊กจากกำแพงมาจิ้มเข้า power bank เพราะ power bank เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ต้องชาร์จนาน นะแล้วซดไฟ ถ้าเรียกว่าตัวปล่อยเท่าไหร่เขารับได้เต็มที่เขาเลยให้ใช้สายสั้นขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับสำหรับการชาร์จเข้า power bank นะก็ลองใช้ให้ถูกวิธีกันดูนะครับ ดูสวยงามน่ารัก <laughs> อันนี้คือ power bank ครับ ผมไม่แน่ใจว่าความจุเท่าไหร่เหมือนกัน เก็บก่อน ส่วนอันนี้ พวงกุญแจ น่ารักดีกุญแจนี่จะเป็นผิวมันมาเลย นะซึ่งก็ไม่กล้าใช้เหมือนกันกลัวเอาไปใช้แล้วแขนหักขาหัก <laughs> เขาทำน่ารักดีนะครับ ผมเองก็ ที่จริงเพื่อนผมก็เพิ่งเปลี่ยนยาง รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ไปนะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโปรโมชั่นใหม่หรือว่าต้องเป็นยางไซส์ใหญ่ๆอย่างเดียวหรือเปล่าถึงจะได้ก็เป็นแพ็กเกจที่ ดูดีน่ารักนะครับ สวยงามดี ก็ขอบคุณทาง Michelin มากๆที่ทำให้ลูกค้าอย่างผมประทับใจนะฮะ ยางดีของแถมดีอีก ก็ เอามาให้ดูกันเท่านี้ครับ ก็สวยดีเพื่อนๆก็ลองสอบถามกับร้านยางที่เปลี่ยนกันดูนะว่ามีอย่างนี้ให้หรือเปล่า หรือต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่านะครับ ก็โอเควิดีโอนี้สั้นๆเจอกับผมแม่นายพุทธพลหนูอย่างสวัสดีครับ